เป๊ะหลายงวดติดคอหวยแห่ขอโชค หลักกิโลจอมปลวก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากหลักกิโลที่มีจอมปลวกขึ้นนะคะ ให้โชคให้ลาภมาหลายงวดแล้วนะคะ ชาวบ้านนี่ใกล้ถึงวันหวยออกนี่ แห่ไปขอเลขเด็ดอีกแล้วนะคะ เพราะติดอกติดใจนะคะ จอมปลวกให้เป๊ะมากนะคะ ไปกันเลยค่ะที่ถนนบริเวณเส้นทาง สองหนึ่งสี่ สายอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ช่วงหลักกิโลที่ สิบเจ็ด นะคะ ปากทางเข้าบ้านขี้เหล็ก ตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะคะ เข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็มีชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะคะ พากันมาจุดธูปมาจุดเทียนนะคะ แล้วก็ถวายน้ำแดงหลักกิโลที่มีจอมปลวกขึ้นอยู่บนยอดเสานะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเขามาขอโชคขอลาภในงวดนี้นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขหลักกิโลหนึ่งเจ็ดนี่เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ ถูกกันยกหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเลขเด็ดแม่น ให้โชคให้ลาภแม่นมาแล้ว ติดต่อกันมาแล้วถูกมาแล้วสามงวดติดนะคะ จนชาวบ้านถูกรางวัลกันจำนวนมากนะคะ เฮงกันทั้งจังหวัดสุรินทร์รวมถึงจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะคะ ทำให้ปากต่อปากนะคะ ชื่อเสียงของหลักกิโลจอมปลวกนี่นะคะ เป็นที่โด่งดังนะคะ ชาวบ้านจึงนำดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็น้ำหวานนะคะ มากราบขอโชคขอลาภต่อนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าเลขหลักกิโลนี่ยังมีอีกหลายด้านนะคะ ที่ยังมีเลขอยู่นะคะ คุณยายยนนะคะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ บอกว่าตั้งแต่จอมปลวกบนหลักกิโลให้โชคที่ที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่ามีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ เดินทางมาดูจอมปลวกกันเป็นจำนวนมากนะคะ ในแต่ละวันนี่จอมปลวกนี่คึกคักเลยนะคะ จอมปลวกหลักกิโลแห่งนี้จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางมาขอโชคขอลาภไม่ขาดสายในแต่ละวันเลยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณยายก็เดินทางมาทำพิธีขอโชคลาภนะคะ โดยจะไม่มีการจุดธูปเสียงทายแต่อย่างใดนะคะ แต่จะขอว่าถ้าจอมปลวกบนหลักกิโลให้โชคให้ลาภแม่นจริงก็ขอให้ออกเลขบนหลักกิโลเลย ซึ่งมีอยู่สามด้านนะคะ คือด้านซ้ายมีเลขหนึ่ง ด้านบนมีเลขหนึ่งสาม แล้วก็อยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหน้าคือหนึ่งเจ็ดซึ่งเฮงมาแล้วออกมาแล้วนะคะ ให้โชคมาแล้วว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ คือเลขที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษในงวดนี้นะคะ ด้านบนคือเลขหนึ่งห้านะคะ ส่วนด้านล่างคือเลขสองสามนะคะ บางคนก็จับเอาเลขหนึ่งห้ามาบวกกับหนึ่งสองสามนะคะ คือก็ได้เลขสามแปดนะคะ บางคนก็บอกว่าเลขแปดเป็นเลขสามนะคะ ถ้างวดนี้ มีเบิ้ลก็คงเป็นสามสามประมาณนี้นะคะ ชาวบ้านเขาก็ตีกันไปต่างๆนานานะคะ ซึ่ง เลขหลักกิโลงวดนี้นะคะ เขาบอกว่าน่าจะมานะคะ มีสี่ตัวนะคะที่ชาวบ้านเขาจับชุดเด็ดๆได้คือหนึ่งห้า สองสาม สามแปด และก็สามสามนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่อีกข้างหนึ่งนี่ให้มาแล้วนี่เลยนะคะ เห็นชัดๆแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเลขพวกนี้เกลี้ยงแผงแล้วนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูแล้วก็พินิจพิเคราะห์ให้ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ ขอให้จอมปลวกนำโชคมาให้กับทุกท่านอีกนะคะ สวัสดีค่ะ